แนะนำตัวทีละคนครับ
ไปดิ แนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมตี
ทำไมไปจบ
สวัสดีครับ
ไปเลยเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ผม MR KK 12 ครับนันทพงศ์กองสุขเฟนครับ
สวัสดีครับผม MRKK 10 วาวอัตพลพิทักษ์ครับ
สวัสดีครับ ผม MRKK 11 สกอตสกอตเกรย์ครับ
สวัสดีครับ ผม MRKK 09 นนท์วีระนนท์จันทรังสีครับ
สวัสดีครับ MRKK 15 มอสชุดนันท์ปฏิการครับ
สวัสดีครับ MRKK
โอเคพูดถึงความรู้สึกที่ร่วมกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยครับขอให้เป็นสองคน ใครก็ได้มาได้
เอาเลยพี่วาว
ผมรู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างสนุกมากครับ เหนื่อยนิดหน่อยครับ แต่ว่าพวกผมก็ทำเต็มที่กันทุกทั้ง 16 คนเลยครับ
โอเคอีกคนหนึ่ง
ก็ที่ผ่านมาพวกเราทุกคนสนุกกันมากครับ พวกเราทุกคนสนิทกันขึ้นมากเลยครับเรารวมถึงวันนี้ พวกเราสนุกและตื่นเต้น ที่กับสิ่งที่จะได้เจอในวันนี้ครับ พวกเราสนุกมากครับและมีความสุขมากเช่นกันครับ
โอเคขอตัวแทนสองคนพูดถึงรอบประกวด final วันพรุ่งนี้ขอกำลังใจจากทางบ้านแล้วก็แฟนคลับนิดนึงครับ
ครับการมื้ออื่นแล้วนะครับ เป็นวันสุดท้ายของการ final พวกผม16คนเฮ็ดเต็มที่แน่ครับ ที่สินำเสนอเรียนในหลายอย่างในรูปแบบอีสานออกไป คือ สู่สื่อมวลชนนะครับ ผมอยากฝากให้ทุกคนติดตามและเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ผมทั้ง16คนไม่มีใครเป็นที่หนึ่งหรอกครับ ที่หนึ่งเป็นทั้ง16คนซึ่งผม สิสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าขอนแก่นหรือว่าคนอีสานมีดีในแบบของเจ้าของครับขอบคุณครับ
มีอีกคนไหม
ต้องพี่อานนท์แล้วแหละ ไปเลยไปเลยพี่นนท์
ไปเลย
คนหนึ่งมาเลย มอสมา
ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพจ Mister Khonkaen แล้วก็ฝากติดตามน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทั้ง16คนด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ